เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวบานเต็มที่นะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปสู่จังหวัดชัยภูมินะครับ ก็คือเป็นทุ่งดอกกระเจียวบานนะครับ อย่างนี้ คือผมดูโพสต์นะครับ ตอนนี้มันบานเต็มทุ่งแล้ว ก็เลยคิดว่าได้เวลานะครับที่เราต้องเดินทางไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเดินทางจากบ้านนะครับตี 3ตอนนี้เราอยู่บางจากมองเทพตี 3:30นะครับ เราครับจะเดินทางไปถึงตรงทุ่งดอกกระเจียวให้เช้าที่สุดนะครับ อาจจะ6 โมง 7 โมงอ่ะเราค่อยว่ากันนะครับ คือเราจะไปชมหมอกด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนใช่ไหมฝนมันก็ต้องมาคู่กับหมอกนะครับ ก็เลยคิดว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะแล้ว แล้วเป็นวันธรรมดาด้วย คือแบบคนไม่เยอะนะครับ วันนี้นะครับเรามากับนี่เลยหมวกใหม่ NTN นะครับ ได้มาใช้ในทริปนี้ทริปแรกนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่รู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยนะสำหรับหมวกใบนี้เราก็ราคาไม่แรงด้วย จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาตามชมกันนะครับผมไม่ได้มาคนเดียว ตอนนี้ผมรอพี่นุกรู้สึกว่าจะมาแล้วพอดีเลย นี่ สวัสดีครับ
มานานยังครับ
เพิ่งมาเมื่อกี้โอเคพี่นุกมาแล้วครับ เดี๋ยวยังไงจะเดินทางกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรา เตรียมของอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเค วันนี้นะครับผมเลือกเอา Forza มานะครับ เพราะ Forza มันทำความเร็วได้ดีกว่า แล้วก็มันไม่เหนื่อยเท่า ADV ที่ขับนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไม อาจจะเพราะว่าด้วย ADV แฮนด์มันกว้างนะ แล้วชิวมาข้างหน้ามันไม่ได้กว้างมากนะครับ เวลาอ้าแขนปุ๊บลมมันเต็มๆเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็พร้อมละ โอเคครับ เดินทางกันนะครับ ยาวๆเลย น่าจะเข้าทางชัยบาดาลนะครับทุกคน น่าจะไปง่ายสุดละ เพราะที่เคยเข้าตรงนั้นก็ใกล้สุดละ จากตรงนี้ 240 กิโลนะครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้าสระบุรีแล้วนะครับพอดีฝนลงนะครับ ไม่ได้ตกแรงน่าจะประมาณนี้แหละ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ตี 4:30นะครับ สระบุรี ระยะทางเราเหลืออีก 160 กว่าโล ระยะทางวิ่งได้ 230 โลนะครับ โอ้ย ได้กี่โลลิตรอะพี่ 31 เรากำลังมุ่งหน้าสู่ถนนหมายเลข 21 นะครับ ก็คือเดี๋ยวเราอาจจะไปเลี้ยวทาง ตรงชัยบาดาลนะครับทุกคน ก่อนถึงสี่เทพครับ ถนน บ๊ายบายนะ ตัวนี้มั้งน่าจะเคยให้อาหารมันน่าจะจำได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชัยบาดาลนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแยกไฟแดงข้างหน้าเนาะ อีก 4 กิโล นะครับ เลี้ยวขวาแยกนี้นะ แยกอำเภอชัยบาดาล คือไปทางเนี้ยมันก็สามารถไปที่จังหวัดชัยภูมิได้นะครับ ก็คือไปได้หลายทางเลย ไปทางอีสานฝั่งนู้นนะครับ ไม่ค่อยได้เข้าไปลึกมากนะ เส้นนี้ ชัยภูมิรู้สึกมันจะมีอุทยานแบบเยอะมากนะ สวยมากๆ มันจะเป็นทุ่งเขียวๆ เอาไว้มีโอกาสจะลองไปนะ ผมก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ก็ถนนเส้นนี้นะครับ เราวิ่งอยู่บนถนนหมายเลข 205 นะ แล้วเราก็จะตรงไปประมาณ 36 กิโล แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหมายเลข 2354 แล้วก็น่าจะเข้าอุทยานแห่งชาติป่าหินงามเลยนะครับ 6 โมงละ คือจะบอกว่าเส้นนี้นะครับเป็นเส้นหนึ่งที่แบบสวยมากอะเนี่ยถนนดีนะครับ เมื่อก่อนที่ผมมานะยังไม่แน่ใจว่าเป็นเลนสวนหรือเปล่าแล้วตอนนี้แบบ 4 เลนนะครับ ถนนใหญ่เลยขับสบาย ประมาณ230 โลหาร 7.1 นี่ 32 โลลิตรนะครับ ดูเราวิ่งกันดิ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาช่วงสั้นๆนะครับ เนี่ยข้างหน้าเรานะ จะบอกว่าวิวสวยมากๆนะ เดี๋ยวลองมาชมกัน เนี่ยป่าหินงาม 45 โล
เราอยู่ในอำเภอเทพสถิตแล้ว ถนนดีขึ้นนะครับทุกคนคือเหมือนเขาสร้างใหม่หมดเลยอ่ะ เนี่ยพอเราโผล่ขึ้นมานะเทพสถิตเนี่ยกังหันหน่อยสุดยอดมากเยอะมากทุกคน เนี่ยกังหันลมทั้งนั้นเลย อันนั้นคือยอดหมอกอ่ะโอ้โหโคตรสวยเลยนะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่จังหวัดชัยภูมินะครับ น้ำตกตาดตอนมอหินขาวแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียว
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 235 11 กิโลเมตร
เราเหลืออีก30กิโลนะครับ ไม่แน่อาจจะเจอหมอกแล้วทุกคนเพราะเราขึ้นไปสูงเหมือนกันนะ โอ้เมฆหมอกเพียบเลยอ่ะโอ้แสดงว่าเราขึ้นไปข้างบนอ่ะ มีสิทธิ์เจอหมอกเยอะมากเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับอันนี้คือทางเข้าทุ่งดอกกระเจียว อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ เดี๋ยวจะมีอุทยานแห่งชาติไทรทองเลยนะเดี๋ยวค่อยไป
ขับต่อไปอีก 13
นะครับ
จุดนี้นะครับที่เราอยู่กันก็คือเป็นทางเข้านะครับ เทศกาลทุ่งดอกกระเจียวนะครับ เดี๋ยวเราตรงเข้าอีกประมาณ 12 โลนะก็ถึงอุทยานแล้วก็ชำระค่าบริการ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถไปรถรางนะครับ แล้วก็เขาจะพาไปส่งที่ผาสามแผ่นดินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เดินขึ้นไปที่ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ คือตอนเนี้ยมันน่าจะมีหมอกนะครับ ถ้าช้ากว่านี้ไม่นานมากก็น่าจะเป็นแดดละ หมอกกำลังมานะครับไปเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่านะครับ ค่าเข้านะครับ คนละ 40 รถมอเตอร์ไซค์20 ถ้าเป็นรถยนต์ 30 ขอกล้องหนึ่งช็อต ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงป่าหินงามนะครับเราใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมงนิดๆนะครับก็มาถึงเดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วก่อนนะครับนี่นะครับมาซื้อตั๋วตรงลานจอดรถเลยนะครับ คนละ30 บาทอันนี้ขึ้นลงเลยใช่ไหมครับโอเคครับ เราน่าใช้เวลานั่งรถรางมา10 นาทีได้มั้งนะ มีลานกลางเต็นท์ด้วยนะบอกให้แล้วก็กางได้ด้วยช่วงนี้ ขึ้นมาประมาณ5 นาทีนะครับหมอกแบบเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ทุ่งกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนาะคือตอนนี้ถ่ายรูปสวยมากๆนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน โอเคเดี๋ยวจุดแรกนะครับผมจะพาพี่นุกไปผาสุดแผ่นดินนะครับก็คือเป็นแผ่นดินอีสานกลางและเหนือนะครับมาบรรจบกันที่ตรงนี้นะจะเป็นหน้าผานะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล 846 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางโอ้ข้างล่างสวยมากไม่เห็นอะไรเลย ถ้าฟ้าเปิดเมื่อไหร่นะครับก็จะเห็นแผ่นดินด้านล่างนะแต่ตอนนี้น่าจะยากนะครับหมอกเต็มทุ่งนะครับเดี๋ยวไปดูทุ่งดอกกระเจียวเดี๋ยวทุ่งดอกกระเจียวต้องเดินไปประมาณ10 นาทีนะครับ โอ้ลม เป็นไงบ้างพี่มาครั้งแรก
โอเคอะหมอกมันเยอะแล้วก็ไม่ได้เดินไกลมากครับ
ประมาณ24 องศานะครับตอนนี้ทุกคนแล้วแบบสดชื่นเนาะ เส้นทางครับในการเดินก็จะมีประมาณนี้แหละเราอยู่ตรงเขียวๆนะครับแล้วก็เดินไล่ลงไล่ลงไล่ลงมันจะเป็นทางบอร์ดวอล์กนะครับแล้วก็มีทางให้ไปได้2ทางนะครับมีตรงนี้ แล้วก็มีด้านนี้นะครับ วันนี้วันที่5 กรกฎาคมนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ทุ่งดอกกระเจียวบานเต็มที่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบานเต็มที่มันจะเป็นยังไงเพราะเราก็ไม่เคยมาในช่วงที่มันแบบบานเต็มที่นะครับแล้วก็วันนี้เราเจอหมอกแบบนี้แบบคุ้มๆเลย เป็นไงทุกคนเป็นไงสวยมากๆเขียวชุ่มฉ่ำบอกเลย วันนี้บานเยอะมากๆครับทุกคน แต่เมื่อกี้กำลังมีหมอกนะตอนนี้อยู่ดีหมอกหายไปหมดเลยเราพยายามเก็บทุกมุมให้ทุกคนได้ดูนะครับในปีนี้ 2565 เนี่ย เป็นไงพี่มาครั้งแรก
ดีครับถ่ายรูปมันเยอะดิ
อยู่ทั้งวันก็ถ่ายไม่หมดนะ
ใช่
จริงๆมันไม่ร้อนด้วยตรงนี้อากาศเย็นที่นี่คืออุทยานแห่งชาติป่าหินงามที่หนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับที่เราจะไปดูอีกทุ่งหนึ่งนะครับไหนๆก็มาละ
มันไม่ร้อนครับ
ตรงนี้เรียกว่าลานหินงามนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหินมันงามยังไงนะครับ อ๋อ นั่นไงเดี๋ยวไปดูหินฟีฟ่าก่อนนะนู่นไงเห็นละนั่นนะเห็นถ้วยรางวัลคือตรงนี้นะครับมันจะเป็นภูมิประเทศที่แบบเป็นลานหินนะครับแล้วก็มันจะเป็นหินแปลกๆที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ อันนี้เรียกว่าหินถ้ำมองนะครับที่แรกนึกว่าหำตั้งหำตั้งอยู่ไหนวะหาก่อนนู่นหำน้อยๆอยู่นู่นอันนั้นหินแม่ไก่ยักษ์แต่เหมือนทำไมดูเป็นเต่าวะนี่ฝั่งซ้ายหัวไก่ฝั่งขวาน่าจะเป็นหาง
อ๋อนี่หำตั้ง
นี่เลยหินแม่ไก่ยักษ์ ทุกคนดูวิวนะครับดูดิ ที่เราขับมานะครับตั้งแต่ทุ่งกังหันลมนู่นนะ นั่นเราขับมาจากฝั่งนู่นแหละ เทพสถิตนะครับฝั่งนู้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูหินหำตั้ง ใหญ่มากขอจับหน่อย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับก็ทางขึ้นมันจะมี2ทางก็คือทางทรัพย์มงคลแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือที่ทำการนะครับหิวยังพี่
นิดหน่อยครับ
นี่หน่อยงั้นลงไปทางล่างแล้วกันเนาะตรงถนนใหญ่ดีกว่าโอเค
ได้
ตอนนี้เราก็แวะทานข้าวนะครับร้านข้างทางนะครับร้านเล็กๆเสียเหรอสวัสดี สวัสดีครับ
ร่างตกเราไม่รู้นะ
นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่กันที่ผาชมดาวนะครับเป็นผาที่อยู่บนอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับเฮ้ยพอขึ้นมาแบบรู้สึกว่าโอ้ย รู้สึกว่ามันแบบ เห็นภูมิประเทศอีกแบบหนึ่งเลยดูดิ อ๋อใช่เป็นภูเขาแบบ slope ประมาณนี้
ไม่เหมือนน่านไม่เหมือนเชียงใหม่
เรียกว่าไม่เหมือนจังหวัดไหนเลยดีกว่าใช่ เราอยู่ที่จุดทำการนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ผาหำหดก่อนนะรู้สึกว่าทุ่งดอกกระเจียวก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า เราต้องเดินไปไกลแค่ไหนนะครับ ทุ่งบัวสวรรค์นะครับมันมีทั้งหมด5ทุ่งคือทางเนี้ยมันเป็นทางขึ้นไปผาหำหดนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้ก่อนคือมันจะมีทางขึ้นได้อยู่เดี๋ยวเราไปเดินดูทุ่งดอกกระเจียวก่อนเมื่อกี้เจอลุงนะครับลุงบอกว่าเดิน2กิโลลุงเดินมาแล้วไปครับจัดไป เราเดินมา37เมตรแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเดินไปทุ่งดอกกระเจียวกี่โลเขาบอกว่า2โลนะ
ไอ้กว่าๆเนี่ยน่ากลัว
อากาศจะบอกว่าอากาศเย็นมากๆที่นี่ เนี่ยขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นหน้าผานะเหมือนที่เราขึ้นผาหำหดมันจะเป็นริมผาเลยนะ อันนี้ก็คือทุ่งหนึ่งนะครับทุ่ง3แต่ว่ามันจะเป็นดอกแบบหย่อมๆนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู มันจะเป็นหย่อมเล็กๆนะครับทุกคนตรงนี้ อุ้ยแต่ดอกสวยนะ เราเดินมาประมาณ1กิโลกับ200เมตรนะจะถึงทุ่งดอกกระเจียวนะครับที่ มันบานเต็มทุ่งเลยนะครับที่นี่ถึงแล้วนี่นี่ละอ๋อมันมีอยู่2ที่นะครับก็คือจะมีที่ ป่าหินงามมีที่นี่นะครับไทรทองทุกคนตรงนี้สวยมากๆเลยคือตรงนี้มันเป็นหน้าผานะครับ จุดนี้นะครับที่มันบานเยอะๆเนี่ยก็คือเรียกว่าทุ่งบัวสวรรค์2นะ Flower Field 2 นะครับดอกแบบกระจายเต็มเลยคือถ้ามาแต่เช้านะผมว่าเจอหมอกแน่นอนนู่นจะมีตรงนั้นนะที่มันแบบเยอะๆนะด้านบน โอ้โหทุกคนโคตรสูงเลยอ๋อเนี่ยหำหดตรงนี้เหรอเนี่ยหำหดมันหดจริงวะ ตรงนี้รู้สึกจะสูงกว่าตรงอะไรนะป่าหินงามด้วยนะ นี่แหละคือหำหด ไหนๆก็ไหนๆละทริปนี้ผมจะพูดถึงหมวกรุ่นนี้นะครับ NTN 961S 961S เนี่ยก็คือรหัสของตัวหมวกนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะเผื่อใครแบบสนใจภายนอกคือสีสันผมชอบมากสีสดสวยมากตรงนี้ก็คือบลูทูธนะครับสามารถติดได้เขามีช่องวาล์วบลูทูธให้นะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงในการขับขี่หรือว่าชอบคุยโทรศัพท์คุยงานอะไรเงี้ยสะดวกเพราะว่าตัวนี้เขารองรับการติดตั้งบลูทูธนะครับส่วนกระจกเนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะแต่คิดว่าเป็นตัวใส่พินล็อกนะครับพินล็อกก็คือตัวกันฝ้านั่นเองนะครับอาจจะต้องบอกก่อนนะว่าถ้าสมมติว่าขับอากาศหนาวๆตัวนี้นะถ้าไม่แง้มอ่ะหรือไม่เปิดช่องลมอ่ะฝ้าขึ้นง่ายนิดหนึ่งนะช่องลม เป็นแก๊กเดียวนี่รูใหญ่นะลมเข้าค่อนข้างดีมากมาดูช่องลมด้านบนมันคือจะเข้าตรงนี้เข้านี่เข้านี่เข้านี่ข้างหลังไม่มีนะแต่มันจะเป็นช่องระบาย เห็นรูนี่ไหมมันจะผ่านร่องระบายด้านบนนะครับทะลุด้านหลังนะครับทำให้หัวเราไม่ร้อนนะครับก็ภายนอกก็จะประมาณนี้น้ำหนักหมวกไม่หนักมากนะผมว่ามันกำลังดีนะหน้ากากเลยนะกว้างมากกว้างซ้ายกว้างขวานะครับบนล่างก็กลางๆไม่ถึงกับแคบแล้วก็นวมเนี่ยถอดซักง่ายแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมมันจะมีเป็นตัวระบายความชื้นนะครับสมมุติว่าฝนตกเนี่ยมันจะทำให้แห้งเร็ว มันมีแว่นกันแดดให้ด้วยในตัวนะครับแต่ว่าตัวแว่นเองนะครับผมลองใช้ละมันจะค่อนข้างหลอกตานิดนึงถ้าเป็นไปได้แนะนำคือใส่แว่นกันแดดดีกว่าเพราะว่าแว่นตรงเนี้ยมันค่อนข้างเพี้ยนนะครับแต่ว่ากระจกอะ ปกติเลย
อันนี้คือลำโพงบลูทูธนะ
พอใส่มาเป็นชั่วโมงนะครับมันก็ไม่กดหูนะครับตรงช่วงหูตรงนี้เหมือนเขาวาวไว้สำหรับทั้งลำโพงแล้วก็สำหรับคนที่แบบหูกลางๆเนี่ยไม่ถูกบีบไม่รู้สึกว่ามันเจ็บหูนะครับก็คือใส่สบายมากๆเลยสำหรับหมวกตัวนี้ราคาแนะนำนะครับตอนนี้เขาขายอยู่ที่ 3,000 บาทโอเคถือว่าเป็นหมวกอีกใบหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเรื่องลวดลายเอาประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับได้ละตอนนี้หมดเวลาละ
ไปครับกลับบ้านกันเถอะ